ในที่สุดก็มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ Gripen เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ จากประเทศสวีเดนที่ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ ด้านการป้องกันประเทศด้วยแนวคิดที่ไม่ยึดติดกับสหรัฐ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่หลายคนเพิ่งรู้ว่า Gripen ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์จาก General Electric GE ของสหรัฐอเมริกา นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่พลิกโฉมโลกอากาศยานรบ ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจว่าเหตุใด Gripen ถึงถูกยกย่องว่าเป็นเครื่องบินขับไล่แห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง ทำไม Gripen ถึงไม่เลือกเครื่องยนต์จากสหรัฐ หลายประเทศทั่วโลกที่ใช้เครื่องบินขับไล่มักพึ่งพาสหรัฐ ในด้านระบบขับเคลื่อน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ GE F404 หรือ F414 ที่ถูกใช้ใน FA-18 F117 และแม้แต่เครื่องบินของพันธมิตรนาโต้บางรุ่น แต่สำหรับสวีเดนการเลือกไม่ใช้เครื่องยนต์จากสหรัฐ ไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคหรือราคาเท่านั้นแต่มาจากหลักการแห่งอธิปไตย ทางการทหารพวกเขาเลือกที่จะใช้องค์ประกอบที่ไม่ขึ้นกับการควบคุมของชาติใด ซึ่งนั่นทำให้ Gripen เป็นระบบอาวุธที่ควบคุมได้ 100%โดยสวีเดนเอง เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Gripen คือ Volvo M12 ซึ่งพัฒนามาจาก GE F404 แต่ผลิต และปรับแต่งโดย Volvo Aero ภายในสวีเดนเองทำให้รัฐบาลสามารถควบคุมสายการผลิตการซ่อมบำรุง และการส่งออกได้อย่างอิสระไม่มีความเสี่ยงจากนโยบายห้ามส่งออกของสหรัฐแบบที่เคยเกิดกับประเทศอื่นๆมาก่อน ศาสตร์แห่งการออกแบบ Gripen คือเสือซุ่มที่รอจังหวะ Gripen ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นนักล่าผู้ไร้พ่าย แบบ F-22 หรือยาระบบ stealth สุดล้ำ อย่าง F-35 แต่กลับใช้หลักคิด ฉลาดประหยัดและยืดหยุ่น โดยเน้นความคล่องตัวสูงการบำรุงรักษาง่าย และสามารถปฏิบัติการ จากถนนหลวงได้ภายในไม่กี่นาที ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมกับประเทศขนาดกลางที่ต้องการประสิทธิภาพแต่ไม่ต้องการพึ่งพิงใคร เครื่องบิน Gripen มีระบบดิจิทัลที่ยืดหยุ่น สามารถอัปเกรดได้ง่าย โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างทั้งลำ และยังสามารถบูรณาการกับระบบของประเทศอื่น ได้ง่าย เช่นเรดาร์จากอิสราเอล หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากยุโรปการออกแบบลักษณะนี้ทำให้ Gripen เหมาะกับประเทศที่ต้องการควบคุมทิศทางยุทธศาสตร์ด้วยตนเอง ถ้า Gripen ต้องเผชิญหน้ากับ F-16 หรือ F-35 จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือคำถามที่หลายคนอยากรู้และต้องขอเน้นว่า Gripen ไม่ใช่เครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อบดขยี้ F-35 โดยตรงแต่เมื่อพูดถึงสถานการณ์ สู้กันตัวต่อตัว ในสนามรบสมัยใหม่ Gripen ก็ไม่ได้ด้อยกว่าอย่างที่หลายคนคิด การฝึกซ้อมทางทหารระหว่าง Gripen กับเครื่องบินเนโตเช่น F-16 หรือแม้แต่ยูโรไฟเตอร์เคยแสดงให้เห็นว่า Gripen มีอัตราการอยู่รอดสูง เพราะสามารถใช้กลยุทธ์แบบตีแล้วหนี Hit and Run ด้วยขนาดที่เล็กคล่องตัวและมีเซ็นเซอร์ที่ล้ำสมัย โดยเฉพาะระบบ Data Link ที่ช่วยให้ Gripen ทำงานเป็นฝูงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับ F-35 ที่เป็นเครื่องบินล่องหนสุดล้ำแม้จะมีเทคโนโลยีเหนือกว่าในหลายด้านแต่ก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจน เช่นข้อจำกัดในการซ่อมบำรุงความซับซ้อนของระบบ และราคาแพงหากเกิดสงครามระยะยาว Gripen จะสามารถหมุนเวียนปฏิบัติการได้บ่อยกว่า และประหยัดงบประมาณในการดูแลรักษามากกว่า อาวุธแห่งเสรีภาพในโลกยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้ Gripen เป็นที่จับตามองไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือเทคโนโลยีเท่านั้นแต่คือ อุดมการณ์ที่สะท้อนถึงความเป็นอิสระของชาติ ผู้ใช้งานไม่ต้องรอการอนุมัติจากสหรัฐ หากจะส่งออก ซ่อมบำรุง หรือดัดแปลงระบบ ประเทศอย่างบราซิลที่เลือก Gripen แทน F-16 หรือ Rafale ได้แสดงให้เห็นว่าแนวคิดแบบ Gripen กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากยุทธศาสตร์แบบอเมริกาเป็นศูนย์กลางไปสู่โลกที่แต่ละประเทศอยากเป็นเจ้าของเทคโนโลยีของตัวเอง